บ่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจากป้ามนจากเยอรมันนีเด้อจ้ะมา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 กินอาหารเช้านำกันพี่น้อง อาหารเช้าเขานี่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 อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าบ่มีเด้อข้าวเหนียวปิ้งหมูย่างปิ้งไก่ย่าง ตอนเช้าเช้าน่ะบ่มีขายเด้อค่ะบ่มีขายตลาดเช้าตลาดแลงคือจั่งบ้านเฮาเด้อ นี่หืมมีสตรอเบอรี่ที่ไปเก็บมื้อนั้นเด้อค่ะน่ะเก็บเพิ่นเปิดให้เก็บเลยค่ะ โลหนึ่งห้ายูโรหลายหลายเก็บก็บ่เก็บก็บ่เบิด เพราะว่ามันสวนใหญ่เก็บแป๊บเดียว ได้โลหนึ่งพี่น้องช่วงนี้อากาศดีเด้พี่น้องหาเก็บสตรอเบอรี่ขี่จักรยานเล่นอืมอยู่นี่ไปไสมาไสขี่แต่จักรยานบ่มีเด้อมอเตอร์ไซค์แป๊ดไปนั่นมอเตอร์ไซค์แป๊ดไปนี่มอเตอร์ไซค์อยู่นี่ขี่แต่จักรยานค่ะแป๊ดไปนั่นไปซื้อซุปเปอร์มาร์เอ้ยไปซื้อของซุปเปอร์มาร์ก็ขี่ค่ะ ก็ขี่จักรยานไปหรือว่าจะเดินไปย่างไปพี่น้อง แป๊บเดียวก็ฮอดอืมนี่ละอาหารเยอรมัน อาหารเช้าก่อนคิดฮอดเมืองไทยข้าวเหนียวไก่ย่างเนาะตำบักหุ่งอืมอืมกินเพื่อกินเพื่ออยู่ค่ะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินแล้วก็นอน กินแล้วก็ไปทำงาน เนาะแม่นบ่อืม